ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดกับปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทางวัดก็กำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้องกำลังทำโรงครัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะกำลังสร้างไปหลายๆอย่างเสร็จไปหลายอย่างแล้วเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าถนนคอนกรีตทางเขาวัดเนาะค่ะก็เสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังสร้างโรงครัวเนาะค่ะพี่น้องก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะค่ะก็สร้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะกับทางวัด ปู่กระเบื้องแตกก็เชิญเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาติดตามแนวทางของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อจะฝากตอนพี่น้อง FC ที่รอคอยแนวทางของปู่กระเบื้องแตกมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาติดตามให้เราเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่เลยค่ะว่าปู่สิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการค่ะปู่ค่ะ
เห็นพรเห็นพร สาธุสาธุ
ค่ะจ่อมือจ่อเว้นละปู่ก็เลย มาแวะหาปู่กันนะสนอค่ะว่าหาปู่ฝันหรือว่านิมิตอีหยัง เติมบ่เนาะปู่
มีเดือนแล้วมันมีห้าน้อยไปเรื่อย
ค่ะห้าน้อยไปเรื่อยๆแต่ห้าน้อยคนละคนก็โชคดีเนาะปู่เนาะ
นั่นคนเอาเป็นก็ได้เล่าก็เอาได้
ค่ะเล่าก็ได้ ค่ะโรงครัวเฮาก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะปู่เนาะ
ใกล้แล้ว เครื่องตายเห็นได้ค่อยบริเทศต่อนะกันสิเสื่อมไฟ
อืม
บริต่อมาอีกทั้ง
ค่ะโอ้ค่ะ เครื่องเชื่อมนี่บ่ค่ะปู่
บ่เครื่องทำไฟ
เครื่องทำไฟ โอ้แสดงว่าไฟบ่มาติปู่นี่
มาอยู่ไฟฟ้านะแต่ว่าเครื่องทำไฟ เชื่อมเหล็กนะ
โอ้เครื่องทำไฟเครื่อง ตัวตู้เชื่อมเนาะปู่เนาะ
ทาง เรื่องนั้น เจ้าไปหวยมาแล้วมันก็ฟันนิมิตดีดอก
ค่ะ
บ่เปลี่ยนดอกเลขยังคงเดิม
เลขเก่าเนาะปู่เนาะ
เก่าคือ ตัวแรกอะ468นะ468ก็ เลขกันสามตัวมันมีอีกตัวสุดนึงเลย
บ่ปู่
มี ถ้าสิบอกตัวกลับมันหลุดไปเขาเจ้ายันเขาจะกลับมันเป็น
ค่ะ
665เลย
ค่ะ
468กับ665นะคะ
665 อันนี้มันเป็นตัว
ค่ะเห็นเป็นโตเลยมันบ่ปู
อันที่68นี่มันเขาเอิ่นบอก
อืม
เขาบอกนี่น่าสมาธินะไป
ค่ะ
65นี่มันเป็นตัว เขาจะเอาไปซื้อข้างนอกถือกับซื้อกันเลยสามออกสามตัวเลย
ค่ะ ว่า665เนี่ย
แม่นออกสามตัวเลย
อืม
อืม
มันนี้อาจจะมาออกเลขง่ายกันบอกว่าถือแล้ว
ค่ะเพอเลขของปูนมักเป็นจังซี่เด้เนาะมัน
แม่น
ก็จังอันศูนย์อะหยังก็ปวน
038
จ้ะ
เป็นจัง
อืม
โอ้มันมาอย่างนี้โอ้ คิดเชียงดินเด้อเอา มันมาบ่เศร้าได้
ค่ะปูเอาไว้ได้บาดนี่ปู ค่ะ
ส่วนเลขล่างก็59คือเอา 59 59 59กับ54มีสองคู่เท่านี้แหละ
อืม ค่ะ
ส่วน มันมาเท่ากันนะ59กับ54มันก็สิเน้นนัก เน้นนักมันก็สิเน้นไป59ซะเนาะมันใกล้เคียงกันกับ65เนาะ
เน้นเน้นเน้นหาเก่า
แม่นปู
แม่นเด็กล่าง
อืม อืม
เพราะว่ามันใกล้เคียงกับ65เลยมันกลับหัวกับท้ายกันได้นะ
อืม ค่ะปู
กันถือว่า54มาแห้งมันก็แต่ว่า 54เห็นโตเลย
อืม อืม
แต่ว่า59นี่ มันก็เอื้อนบอกแล้วก็มาท่วมกับ พระประธานนี่องค์นี้แขนขาดดีเลย
บ่อืม
เสียแขนเดียวกันเดียวมันเป็นหาแต่เขาเงินเพิ่นเขาเจ้ามากก็ออกหาเก้าเลย
บ่ปูอืม ค่ะก็บ่ฮักพิงก็ได้เนาะปูเนาะเอาเสมอกันก็ได้เนาะเอาเสมอกันก็ได้เว้าถึงผู้พี่น้องเฮา
เอาเสมอกันก็ได้ มันก็บ่หลายตัวเนาะสองตัวเนาะ
ค่ะ
ก็แบ่งมันเครื่องนึงแบ่งเครื่องนึงตัวเนาะ
ค่ะ บ่ฮักพิงมันค่อยสิบ่เสียใจเนาะปู
แม่บ่เสียใจเลข
ค่ะ
ถ้าว่าเลขพระเจ้าโทรมาบอกเลขนี่นั่นอย่างก็
อืม
เพราะว่าเลขบัตร20มันได้อย่างที่3ตัว468นี่
อืม
ดังขึ้นกันนะเลขตัวนี้
บ่ค่ะปู อืม ตรงกันกับ
แต่ว่าเลขห้าน้อยมื้อนี้ก็ เขาบอกห้าน้อยอาจจะออกมาง่ายนี่มันก็ มีเพิ่มอีกเนาะ
ค่ะ
ห้างจะเล็กง่ายเนาะ
เอาเขียนหน้าไม้เลย เขียนหน้าไม้เลย
ห้ามันออก
อืม
ก็ซื้อไว้ก็บ่หลายตัวดอกซื้อไว้ขึ้นห้าน้อยขึ้น เล็กง่ายเขาก็ได้ไม่ยันเป็นคือ038นะ
ค่ะ ค่ะ เลขมันก็บ่หลายโตดอกปูลางเทื่อเพิ่นซื้อถิ่มไว้จัก10จัก20ก็อืม
มันก็ 891 891เขาเอิ้นบอกเลย
ค่ะ ค่ะ
891 เด็กเขาน้อยเด้อมาหั่น
อืม ค่ะ
มันสิออกประมาณเวลา5 ทุ่มเอ้ามันจะก่อน5 ทุ่มคือไก่เรียกห้าน้อยแล้วมันจะว่าเป็นเรื่องไงบ่มาหั่นไม่วางอย่างนี้
อืม อืม
เนี่ยไม่วาง ลงไทยกับเก่าเพื่อนเนาะลงไทยกับเก่าเพื่อน
ค่ะ
เนี่ยมีแค่นี้แหละ แล้วก็มันเหลืออีก3
ค่ะ
มื้อมันสิเป็นเลข ถ้าบอกเลขนี้อาจจะเป็นเลขง่ายก็ได้
โอ้ตัวนี้มันบ่ปู
แม่นเพราะว่าอีก 3 มื้อมันสิออกมันสิมาสิล่ะ
อืม อืม อืม
ถ้าผู้ใดจับจุดใดหาเขาว่า เขาตัวเขาก็ได้เนาะ
ค่ะ นั่นคือ891หรือว่าสิอยากซื้อ861จังซี่ก็ได้เด้อพี่น้องกันไว้นำแน่คันซื้อเลขใหญ่เนาะ
แม่น แม่น แม่นแม่น
ปูเพราะว่าหัวเก่านี่มันมักอวยหัวหน้าหัวหลังนะปู
นี่แหละสำคัญ
ค่ะสำคัญก็โมได้ตัวเก่า
เพราะว่ามัน3 มื้อเลข3 มื้อสิออกมันสำคัญ
ค่ะ
มันจับจุดไปได้ไปคือ038ที่แรกก็ว่าห้าน้อยอยู่แล้วนะ
ค่ะเนาะว่าเลขใหญ่เต็มๆซะเนาะปูเนาะ
มันเป็นไงกินถึง3 ตัวเลย
ผู้อันมีเลขวิ่งบ่ค่ะ
ก็วิ่งเก้านั่นนะล่างวิ่งเก้า บนก็วิ่งหกคือเก้านี่
คือเก่านะคะ
นี่คือเก้าบ่เปลี่ยนหรอก วันนี้ห้าน้อยมันนี่บอกเขาเจ้าตั้งเก้าเลย
ตั้งเก่าเลยนะคะ
ห้าน้อย
รูดเนาะ
หลุดเก้าเลย
รูดเก้า
รูดเก่า
รูดเก้าห้าน้อยรูดเก้า รูดเก้าเลยเงินเลยพี่น้อง
วันเขาเจ้าก็บอกเขาที่เขา
ออกไงมันออกเลขไง
ไป มันจะละได้เลย นี่แหละว่ามีหลายดอกก็มีเท่านี้แหละเพิ่มมากคือว่าเลขห้าน้อยนี่แหละ
ค่ะ
อาจจะเป็นเลขง่าย
ค่ะ
อาจจะเป็นเลขง่ายได้เพราะว่าเด็ก3 มื้อเนาะสิออกเนาะ
ค่ะปู
คือมันงวดนั้นคือกัน038เลข3 มื้อเด้สิออก
ค่ะ
เขาก็ฝันว่าที่เป็นเลขน้อยก็บอกซุ่มอยู่นี่เขาเจ้าก็ถืออยู่
อืม
เขาเจ้าถือทั้งล่างทั้งบนเขาตัดเสี่ยวเนาะ
ค่ะ
นี่ฉันนี่ก็เขาอยู่
อืม
งวดอยู่ออกเลขข้างนอกมันหันว่าเลขไปว่าเขาแม่นคนไปถือหลายอยู่เด้
ค่ะปู ค่ะแม่นปูเขาเจ้าซื้อเป็นนี่แล้วปูเขาเจ้าพริกแห้ง เดี๋ยวก็ซับนั่นซับนี่ของเขาเจ้าอยู่เนาะเขาเจ้ามีไหวพริบมันต่างคน
หกเป็นเก้าเก้าเป็นหก5 7 7 5เขาก็บอกเลยหมูเจ้าไม่อะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่น
แต่ว่าคนบ่ย่ำตัวนี้สิเขาก็บ่ย่ำตัวนั้นสิ
ค่ะ ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ปู
เอาแต่ตัวย่ำเนาะเขาเจ้าอะไร
ค่ะ
ทางคนซื้อแล้ว5
อันละ
7 7 5ว่ามันในบินเดียวกัน
อืม
มันในบินเดียวกันตัวนั้นเขาขืนกันเลยไปขืนกันเบิดเลยบ่ได้ทำเด้
ค่ะ
ขืนน้ำกันมันบินเดียวสองบิน
จ้ะอืม
นี่กันบ่มีสิ้น
นี่แหละค่ะ ค่ะสิ้นวาสนาบ่ทอกันเนาะปูแม่นอีหลีเด้
แม่นแม่น
แอดมินก็ถ้าปูว่าจังไดก็เอาแต่ตรงๆแล้วเด้ปู <laughs> เอาเก่งๆด้วยกันเด้ คืองวด2ไอ้32หรือ23เฮาน่ะปูโยนเอาจนเบิด <laughs> หวยมั่นใจเนาะเอายังคักคือกันเด้ ค่ะ
มันก็ดังมากสอง
เนาะ
เวลาบ่หลายตัวกันผู้ใดพิจารณาเอาโศกไผโศกมันมาเนี่ย
ค่ะ
แนวทางไปแล้ว
ค่ะ
เอาไปเสี่ยงมึงก่อนมันดี3 มื้อพุ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่มสิออกคันบ่ดีจะซื้อหลายตัว
ค่ะพิจารณาก่อนเนาะปูเนาะ
มันว่าข่อยว่าออกรถออกรถบ่แม่นเด้
ค่ะ เพราะมันว่าเห็นเลขปูนี่โยนใส่เบิดมีอยู่คือ <laughs> ค่ะ
แม่นบ่แม่น มันพิจารณาเบิ่งกระเป๋าเจ้าของพร้อมตัวเนาะ
ค่ะปู
มันชีวิตนี้เขาเจ้าพอเนาะคันซื้อไปว่า
ค่ะ
ได้บ่เนาะจ้ะ
ค่ะ
เขาเล่นหน่อยๆเอาอย่าไปนั่นหวัง
ค่ะเอาแต่พ่อได้กินได้ท่านเนาะปูเนาะ
แม่นจะไปเอาอะไร
อืม
ยามมันคักกว่าก็สิบ่คักอย่างนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นั่น
พิจารณาก่อนเนาะปูเนาะก่อนลงทุนยังก็มีการเสี่ยงเบิดเนาะปู
นี่นะ แม่น เสียงเบิด
ค่ะ บุญภาวาสนาคนเฮากับบ่เท่ากันนี่แหละอีกสำคัญหนึ่งเนาะปูเนาะ
จะได้มักสามตัวก็สามตัวสิ่งหน่อยเอา
ค่ะ
ตามนั้น
ค่ะแต่ว่าเลขมันหน่อยหางกับเอาห้าน้อยมาซื้อน้ำนี่ก็ยังถือว่าสามหางหนึ่งได้ปูก็ถือว่าโอเคอยู่นะปูเนาะ
สามหาง
ค่ะ
สามตัวนี่สามหาง
ค่ะ
อย่าว่าจะลืมท่านล่ะเลขห้าน้อยมาสิน้ำแน่
ค่ะ
หามันเป็นฟังเขาบอก ห้าน้อยไม่เคยออกหาทุ่มเนาะมันก็บอกว่าเด็กหาทุ่มนะก็ไป
หัวโอ้ยาย
ดีนั่นเนาะ
ค่ะ
เขาบอกแห้งเด้
ค่ะอืม
บอกว่าหกตัวเป็นแล้ว
แม่นบ่ปู
แต่นี่เด้
อืม
นั่นเขียนไว้อย่างนี้ก็เลย
ใช้หกตัว
บอกหกตัวห้าน้อยก็ยิงหกตัวอย่างนี้
อืม โอ้โอ้ลอกเอาลง
289
เอาลง
ตัวนี้
ลงน้ำผ้าหน่อย
หกตัวบอกย้ำสองสามเที่ยวไปเนาะ
อืม
289
มันก็ตัวเดียวกันนะเลยแต่ว่ามันคิดแต่ว่า
ค่ะ อืม
นั่นแหละ
อืม
ห้องมากสั่นเลย
วันรางวัลที่หนึ่งบ่ละปู
ย้ำสองเที่ยวสามเที่ยวไปเนาะ
อืม
บอกมันบอก มันก็เลยคือสับกันนั่นแทนนี้กันแทนคุณ
ค่ะ
มีแต่แปดมีแต่เก้า
อืม
นี่เป็นไปได้เบิดแล้วเนาะ
จ้าปู
เป็นไปได้เบิด
โอ้ยสิบ่ไปซอกหาลอตเตอรี่จักใบอยู่บ่นี่ฮะ
นี่ละห้องกัน
เนาะปู
ว่ามัน บ่เคยกว่ากับบ่เคยนั่นเด้ว่าเลขห้าน้อยมันก็สิ
คือสิล่ะ
ไกลหาทุ่มก็สิมีเลขห้าน้อยเขาบอกเลขห้าน้อยหาทุ่มแล้วว่าซั่น
อืมอืม
มันก็มีแต่ ทุ่มครึ่งนึงว่าซั่นหรอก
อืม
มันก็สิมีหาทุ่มว่าซั่นหรอกก็แปลกใจอยู่
ค่ะ ค่ะ
ฮะเขาบอกเลขไงมันบังไว้เนาะ
ค่ะปู
เขาบังไว้ มันก็บอกบ่ได้ว่านะ
ค่ะ
บอกดี มันคือว่างั้นงวดก้อนงวด803มันล่ะผีมาบอก
นอน
หยาดน้ำเขาแล้วก็ บอก830นี่นะ นั่นก็เป็นห้าน้อยมันแม่นห้าน้อยบ้าน
ค่ะ
มันเป็นเลขไงซะ
เนาะปูเอาวันนี้เขาก็กันไว้เลยย่านปะบ่ให้มันผิดพลาดไปเลยเนาะปู
นะ กัน นั่นกันไว้กันไว้
อืมกันไว้บ่ให้มันหลุยไปใส่เลยเนาะปูเนาะ
ไปไกลเนาะ
ค่ะ ค่ะ เอาบัดนี้ก็ทางช่องก็สิขอบคุณปูก่อน ค่ะ ค่ะรบกวนปูค่ะปูค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับแนวทางค่ะปูค่ะ
เจริญพร
ค่ะ ค่ะพี่น้องปองไปค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากปู่กระเบื้องแตกเข้านะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะพานเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะบัดนี้แอดกะซีอันนี้เป็นเลขไงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นเลขของวันที่1เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบัดนี้แอดกะซีเปิดให้เบิ่งเลขห้าน้อยเนาะค่ะเบิ่งคลิปนี้ได้กำไร2ต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเบิ่งคลิปนี้คลิปเดียวได้กำไร2ต่อเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นเลขไงค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะถ้ามักก็ค่อยจัดถ้าคัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้แถมด้วยเลขฮานอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะก็เป็นของฮานอยเนาะค่ะพี่น้องฮานอยวันนี้เนาะค่ะอาจจะออก เลขใหญ่รัฐบาลก็ได้เนาะค่ะก็ลองเอาไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเลขมันก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC เนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดี